สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ อาจจะเป็น คลิปแรกนะคะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ยุคนี้เนาะยุคออนไลน์เนาะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เยอะมาก ตอนนี้คืออาจารย์ประสบกับ ลูกค้าที่เป็น พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จำนวนมากจริงๆที่ค่อนข้างจะ ประสบปัญหาทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะ ตอนนี้มันก็เลยมีประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือรายได้ที่เกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบใกล้ถึงเวลาของการยื่นภาษีครึ่งปีแล้วด้วยเนาะ ทีนี้มันมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งค่ะ วันนี้มาสั้นๆ เอาแบบคลิปแบบสั้นๆย่อๆเนาะพอได้ใจความ มันมีคำถามว่า แล้วถ้าเกิดแบบรายได้เรา 1.8 ล้านเนี่ยใน 1 ปีเนี่ยค่ะ เราอ่ะจะต้องจด VAT ถูกไหมคะ แล้วก็ หลังจากที่เราจด VAT เรียบร้อย เราได้ รับการอนุมัติจากกรมสรรพากรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะต้องยื่นเขาเรียกว่าแบบภพ.30 ก็คือเป็นแบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้รับคำอนุมัติจากกรมสรรพากรเนี่ย ในเดือนถัดไปที่เรามี ในเดือนนั้นที่เรามีรายได้เกิดขึ้น เราจะต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ตัวนี้นะคะ โดย การคำนวณนะคะ การคำนวณก็คือ รายได้ถ้าเกิดเราขายสินค้ารับยอดมา 100 บาท วิธีคิดก็คือเราจะใช้ 7% ใน 100 บาทมานำส่ง ฉะนั้นคำแนะนำก็คือสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ยุคใหม่ทั้งหมด save cost ตัวเองก็คือควรจะบวกราย บวกอะไรคะ บวก ราคาเนี่ยสินค้าค่ะ ให้มีภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ในต้นทุนตัวนี้ด้วยนะคะ ก็ควรจะขายที่ 107 บาทนี้ค่ะ แล้วก็เอา 7 บาทตัวนี้ค่ะ ไปนำส่งให้กับกรมสรรพากรตอนสิ้นเดือนนะคะ ไม่ใช่สิ้นเดือน ทุกๆถ้าเป็น จะอยู่ในช่วงวันที่ 15 นะคะ ค่ะ สำหรับยื่นแบบกระดาษนะคะ 15 นี่บอกก่อน ทีนี้ ในส่วนของ คำถามก็จะมีว่า แล้วถ้าในปีถัดไปเนี่ยยอดเราไม่ถึง 1.8 ล้านบาทขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ยื่นได้ไหมคะ อ่ะข้อนี้เนี่ย มันเป็นยังไง <laughs> คือมันเคยจดทะเบียนขึ้นทะเบียนแล้วเนาะขึ้นทะเบียนก็คือไปแจ้งจดเขาเรียบร้อยแล้วว่ารายได้เราเนี่ย 1.8 ล้านนะคะในปีเนี่ย พอไปถึง ปีถัดไป โอ้ยฉันไม่ถึงแล้วนะ 1.8 ล้านเนี่ยฉันไม่ยื่นนะฉันไม่เสนอฉันไม่จ่ายฉันไม่นำส่งนะภพ.30เนี่ย ทีนี้มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะเราไปจดไปยื่นแล้วแสดงว่าเราอะพร้อมเขาจะมีคำถามแล้วว่าเราอะ แน่นอนใช่ไหมที่เราจะเป็นผู้เสียภาษีตรงนี้ค่ะ เราก็ ยืนยันอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะกลายเป็นว่าเราก็มีหน้าที่กฎหมายหลังจากที่เราไปยื่น ขึ้นทะเบียนแล้วนะคะแล้วเขาอนุมัติเนี่ยเขาก็บอกว่ากฎหมายบอกว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องเสีย ในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มตรงนี้ค่ะ 7% เนี่ยค่ะให้กับ กรมสรรพากรนะคะ ฉะนั้นต่อให้ไม่ถึง 1.8 เราก็ยังต้องส่งอยู่ตลอดนะคะในทุกๆเดือนที่เรามีรายได้ที่เป็น คือภาษีขายนะคะ นะคะ ฉะนั้นถามว่าเอ้าแล้วถ้ารายได้ฉัน ไม่ถึงแล้วรายได้ฉันน้อยอะไรอย่างเงี้ย สิ่งเดียวที่ทำได้ค่ะ ปิดกิจการได้อย่างเดียวค่ะกิจการถูกปิดกิจการไปยื่นขอปิดกิจการเมื่อไหร่เราถึงจะไปขอยื่นยกเลิก ตัวขึ้นทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มตัวภพ.20นะคะได้นะคะ ก็วันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอประมาณนี้ก่อนละกันนะคะหากใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมหลังจากที่อาจารย์พูดมาในวันนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สามารถ inbox หรือ ทักเข้ามาหลังไมค์ได้นะคะ แอด LINE ID ได้ค่ะที่ ดร.ปัดนะคะ ddr.patt ค่ะสอบถามและปรึกษาฟรีได้ตลอดเวลาเลยค่ะขอบคุณนะคะ